ช็อตนี้ที่กล้องหลักไม่ได้เห็น สิ่งที่โมมาทำหลังได้รับรางวัลแชมป์ปกติ กรี๊ดมันออกมาค่ะ วิภาวีดูแลดี เอ็นดูมากๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมฮุนไดหรือทีมต้นสังกัดของสองวิภาวีสีทองที่ชนะได้แชมป์อันดับ1ลีกปกตินะคะ โดยได้รับเงินรางวัล 100 ล้านวอน เทียบเท่าเงินไทยก็ประมาณ 2,600,000 บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ ซึ่งในเกมที่ผ่านมานะคะฮุนไดค่ะ บุกไปเยือน เอ ไอ Pepper นะคะ ซึ่งในเกมนี้ เอ ไอ Pepper ก็แพ้ฮุนไดไป 1-3 เซตด้วยคะแนน 25-23 15-25 24-26 และ 19-25 ซึ่งฮโยจินทำไปได้ 23 คะแนน โมมาทำไปได้ 35 คะแนน สองวิภาวีทำไปได้ 10 คะแนน ยาสมินทำได้ 34 คะแนน และจองอาทำได้ 13 คะแนนค่ะ ซึ่งการแข่งขันที่ผ่านมานะคะ โดยรอบปกติแต่ละทีมนะคะ จะได้แข่งรอบละ 6 นัด รวมทั้งหมด 36 นัด เพื่อนำอันดับที่ 3 และ 4 แข่งรอบเพย์ออฟเพื่อหาผู้ชนะ แต่แต้มห่างเกิน 3 แต้มที่ 3 เข้ารอบรองอัตโนมัติโดยสิ้นเชิงค่ะ ไปพบกับทีมอันดับ 2 ในรอบรองชนะเลิศ และผู้ชนะจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับทีมอันดับ 1 ต่อไป ซึ่งตอนนี้ทีมอันดับ 1 ก็คือทีมฮุนไดค่ะซึ่งทีมของเมกาวาเตียหรือทีมเรดสปาร์คนะคะ ก็ต้องมาเจอกับทีมพิงค์สไปเดอร์หรือทีมกัปตันคิมนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าหลังจบการแข่งขันนะคะ ที่ฮุนไดสามารถเอาชนะ เอ ไอ Pepper ไปได้นั้น ก็จะเห็นว่ามีการภาพบรรยากาศนะคะ การรับรางวัลในการที่ได้รับแชมป์นะคะลีกปกติ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสมศักดิ์ศรีแชมป์จริงๆค่ะ ซึ่งในเกมที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องยอมรับว่าทีม เอ ไอ Pepper นี่ก็ประมาทไม่ได้เลย ถ้าฟอร์มแบบนี้ตั้งแต่นัดแรก เชื่อได้ว่าดุเดือดกว่านี้อีกค่ะ ซึ่งในขณะที่มีการเฉลิมฉลองกันในการรับรางวัลแชมป์นะคะ ก็จะเห็นว่าวิภาวีค่ะ คอยดูแลโมมาไม่ห่าง และเช่นเดียวกันค่ะ โมมาก็ดูแลวิภาวีไม่ห่างเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ โดยเฉพาะช็อตที่ริบบิ้นตกลงมา ซึ่งวิภาวีเองก็รีบเข้ามาช่วยเอาออกจากผมโมมา ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจและมีแต่รอยยิ้มจริงๆค่ะ และก็มีอีกหนึ่งช็อตนะคะ ที่กล้องหลักเองก็ยังจับไม่ทันหลังจากที่ได้เฉลิมฉลองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางฮุนไดเองก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ รวมไปถึงโมมานะคะ ได้แสดงอาการกรี๊ดออกมาค่ะ คงจะรู้สึกว่าวันนี้แหละฉันได้ปลดปล่อยออกไปแล้ว แม้ว่าจะเหลือในรอบแข่งขันในชิงชนะเลิศอีก และก็มีช่วงจังหวะที่โมมานะคะ กรี๊ดออกมาหลายครั้งเลยทีเดียวค่ะ เชื่อได้ว่าทุกเกมที่ผ่านมาที่มาถึงรอบนี้ได้ เชื่อว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจช่วยกันค่ะ และหนึ่งในนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากำลังหลักของทีมก็คือโมมานั่นเอง สำหรับตารางคะแนนล่าสุดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 อันดับ 1 ค่ะฮุนได 80 คะแนน 2 พิงค์สไปเดอร์ 79 คะแนน 3 เลสปาร์ค 61 คะแนน 4 GS Caltex 51 คะแนน 5 IBK 48 คะแนน 6 ไฮพาส 39 คะแนน และ 7 AI Pepper 17 คะแนน และก็ยังเหลือแมตช์การแข่งขันอีกแมตช์สุดท้ายนะคะ ในรอบปกตินั่นก็คือวันที่ 17 มีนาคม 2567 ซึ่งจะเป็นการเจอกันกับเลสปาร์คและทีม IBK ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ อย่างไรก็ตามฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สองวิภาวีของเราในรอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ